มาเบิ่งปลาข่อนครับ นี่ปลาดุกครับนี่ครับตัวนึง ปลาข่อน ผลตัวนึงปลาข่อครับนี่ครับ น้ำมันแห้งครับ มันแห้ง มาเบิ่งดูว่ามัน มีจักตัว
มีตัวนึง
เป็นปลาดุกตัวนึงบ่
มีตัวหนึ่ง กระโดดเด้อโอ้โห
ปลาดุกครับนี่
ไม่มีตัวนี้ไม่มี ไม่น่าก็เจออยู่
มาเบิ่งมาเบิ่ง พูนตัวนึง เดี๋ยวขอเหยียบจักหน่อยเด้อ นี่นี่ครับ นี่ดูครับ
สิเก็บผักบุ้งแล้วกัน ป้าเดินดูอีกดิ
นี่วะข้างนั้น
เดี๋ยวก็สีน้ำแห้งมันให้ง่ายต้องคนบีบมากสั่น
สองตัว
มันไม่แห้งด้วยเหรอแค่นี้
สองตัวสองตัว
เอาสองสอง
เดี๋ยวมาเอาอีกตัวหนึ่งครับ มาอีกทางนี้ทางนี้ น้ำมันแห้งครับ อ่ะ เออ น้ำมันแห้งครับ มาจับมาจับ นี่มาดูครับ สาม มาเบิ้งมาเบิ้งแกนี่อีกมาเบิ้งแกนี่อีก ทางนี้ปลาข่อครับนี่ครับ เด้มันปลาข่อ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับปลาข่อ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นตมเป็นตม นี่ ปลาข่อตัวนึงครับ มีบ่เท่านั้นครับ มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง นี่ครับพี่พี่พี่ ตัวนี้ขึ้นสูงครับครับเบิ้งเบิ้ง ปลาข่อตัวนี้ครับ มัน มันหนีน้ำครับ หนีน้ำครับนี่ สี่ห้าครับ เบิ้งเบิ้งให้ดีเบิ้งให้ดี มีน้ำครับมัน น้ำมันแห้งครับ น้ำเหลืออยู่น้อยเดียวนึง จากการเทใส่ถัง นี่ครับ พอได้อยู่ครับ
เอาเอาเอาบอกกระมังมานั่น น้ำแห้งสองมือหรือว่า
น้ำแห่งนี้จากขับปลาก็เลย เกยตื้นหนีครับ นี่หู้นี่ก็อาจจะเข้าอยู่นี่
นี่ตัวนึงเหรอเห็นไหม
ตัวนี้มันขึ้นทั้ง
เดินมาให้มา
กับปังนะครับครับ ปลาดุกครับนี่ครับ
นี่ตัวนึงเหรอ เอาทางมาสอง
ปลาดุกปลาดุกครับ หลายตัวเติบครับคุณครับ เดี๋ยวลุยอีกลุยอีก
เห็นไหม
นี่ไหน
นี่ไง มาทางฟ้ามา
อืมตัวนี้ก็ใหญ่เนาะ ตัวนี้ก็
กำลังขึ้น
พอได้อยู่ นี่ หมดแดงไส้กันละ มันหนีน้ำ
ย่างย่างอีกย่างอีก
หนีน้ำหนีตาย
ย่างออก
โอ้
เด้อเก็บผักบุ้ง
ไปอยู่ใส่แน่
ขอลงเด้อตะเบิ่มเอ้ย
ผักบุ้งกะไร
ตะเบิ่มไม่ลงหรือว่าใครสิเอาผักเห็ดผักบุ้งไฟแดงให้เอาได้ผักนี่เลย
เดี๋ยวเด้อ เบิ่ง เบิ่งน้ำมันฟังนี่ปะทะมัน
งั้นป้าเดินไปฝั่งนั้นป้าแม่จะเดินฝั่งนี้
ปะทะมันลีน้ำ ปลาหญ้านี่อีกอยู่
ป้าเดินฝั่งนั้นเด้อ
แน่ๆเลยครับนี่ครับ อาจจะ ลีน้ำปลาหญ้านี่ก็มี ที่เขาบ่เห็น โอ้ หนีตายน้ำครับ น้ำแห้งนี้จ้าครับ ฝนตกเมื่อกี้นี่แหละ ใต้ใต้ท่อนี่อาจจะมีอยู่ครับนี่ครับ แต่มันลึกครับ ต้องมีแน่นอนครับ ลึกมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่ง สำรวจทางนี้เหมือนกัน ขอเหยียบนี่เด้อ เหยียบตะบนผักบุ้งนี่แหละ
กลางนั่นเลยเด้อ
มันอยู่ไกลมันอาจจะบ่เห็นแน่มัน เขาก็เหลียวเบิ่ง ว่ามันเหลียวเบิ่งคักแล้วแล้วมันมันอาจจะลี้อยู่ครับ อยู่ในป่าผักบุ้งนี่แหละ ก็ได้จักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวครับ ได้เจ็ดตัวครับ ปลาดุกกับปลาข้อครับ ปลาข้อปลาช่อนครับ แต่ในน้ำนี่ก็อาจจะมีอยู่ครับครับ นะครับมันยังดิ้นอยู่นะ จะมีอยู่ มันขึ้นมา มัน หนีจะไปหาน้ำครับ มันว่าน้ำข้างบนจะมีมั้ง ว่าหนีตายครับว่าคนบ่มาเห็นก็คือ ตายอยู่นี่ครับ มีบ่ทางนั้น แต่น้ำยังมีหงอยู่นะเอาเจาะแจ๊อยู่ ก็น่าจะ น่าจะมีอยู่ มีบ่ทางนั้น หมดแล้วมั้ง มีบ่ทางนี้ โอ้ มันหนีตายอันน้ำน้ำมันแห้งหนีจาก น่าจะบ่เห็นแล้วล่ะทางนี้นะ บ่ บ่เห็น บ่ อาจจะมีแต่ข้างล่างนี่มั้ง มันอยู่ไกลอันเราเหลียวบ่เห็น มันเป็นป่าผักบุ้ง หว่านข้าวอยู่แต่ว่า ข้าวมันก็ ปนป่าอยู่นี่แหละครับ พู้นพู้นมันอาจจะมีมันมีป่าอยู่พู้นแต่มันอยู่ไกลครับ เราลงไปบ่ฮอด น้ำมันแห้งหลาย ปลาก็เลย หาบ่อนไป โอ้พอได้อยู่ครับ ได้เป็นโลแล้วครับ เป็นโลอยู่ ทางมันพุ่นมันบ่เห็นมันอาจจะ บ่ขึ้นมาฮอดพี่ก็ได้ คือว่ามันขึ้นมาหลายปานนี้เนาะ นี่ใต้ท่อนี่มันอาจจะมีอยู่นี่ จะลึกถึงท่อ ลึกประมาณ สิบเมตรพุ่นละ ท่อนี่อาจจะมีปลาอยู่ครับ แต่เขาก็จะอยู่ในน่ะ คันเขา ตายทางในเขาก็จะบ่เห็นเนาะใต้ท่อนี่ ก็น่าจะเบิดแค่นี้มั้ง เฮาบ่เห็น ปลาข่อน ปลาข่อน มีปลาข่อกับปลาดุก ปลาดุกกับปลาช่อน ได้โลกว่าแหละครับ พอได้อยู่ พอได้กินนะครับ อ่ะ โอเคแล้วได้ครับ ส่ำนี้แหละครับ ก็พอดีได้ไปต้มไปป่นไปหยังก็จัดเมนูครับนี่ครับ พอได้อยู่โลกว่าครับ